ฉันเปล่าชวนนะ เข้ามาเอง เป็นใครอ้วนๆนี่ไม่ได้ชวนสักหน่อย มาหาฉันบ่อย เลยเมื่อคราวร้องเพลง แต่ฉันบอกยังไว้ ลูกทีมเขาเล่าว่า เจอลูกค้าไม่น่ารัก เราก็บอกว่า เราก็เลือกลูกค้าเหมือนกันเนาะ มันเหมือนการแต่งงานน่ะ ถ้าเราได้สามีที่ดีที่มีคุณภาพ ชีวิตสมรสนั้นมันก็สุขด้วยกันทั้งหมด ลูกค้าเหมือนกันเนาะ ถ้าลูกค้าและเราเข้าใจกัน ดีต่อกัน เราก็สุขด้วยกันทั้งหมด ตึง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  บาย